เดี๋ยวกลับมาฮะ
ด้วยราคาถูกจริงต้องบิ๊กซีเอสซื้อสองขวดเพียงสี่สิบบาท โดฟไมเซล่าแชมพูและครีมนวดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถึงยี่สิบสิงหาคมนี้หนึ่งคะแนนบิ๊กพอยต์แลกได้หนึ่งบาทแลกส่วนลดได้สูงสุดห้าร้อยบาทมาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ฉันก็อยากให้เธอเชื่อใจเพราะมันขอทันใจเสร็จไว้ในห้านาที แถมเธอไม่ต้องนับไฟได้อนุมัติทันใจกดไปที่ เอส ซี บี
กู้เพื่อสู้สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจจาก เอส ซี บี
กลับมาแล้วค่ะ
แบคทีเรียบนพื้นไม่เห็นด้วยตาแต่มาทุกวันต้องถูพื้นแบบ ทู in วัน ใหม่ Magic Clean Bacteria Killer ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย คลีนพื้นในขวดเดียวสะอาดไกลแบคทีเรียไม่ต้องถึงมือแม่
Magic Clean
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาทเฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอกี้เลือก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี ดี เอช เอ ให้เขาเผชิญทุกความท้าทายกี้มั่นใจ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
ลองหรือยังวิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึโฟมนุ่มคุณค่าแน่นผิวดูเด้งหอมติดผิว
โซโลโซโล กุญแจสารพัดล็อกโซโลเครื่องมือสารพัดช่างโซโลสารพัดเครื่องมือสวนโซโลอักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O โซโล
ไม่อยากได้มือถือสนุกสนุกแบบนี้เหรอ เป่าเล็กแค่นี้ก็พับไปดี ใช่แหละต้องพับแล้ว ใหม่ Samsung Galaxy Z Flip ห้า
เนสกาแฟโกลด์เครมมากาแฟผงละเอียดสีทอง เปลี่ยนทุกช่วงเวลาให้เป็นเวลาที่พิเศษ
กะทิอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวเข้มข้นหอมแตกมันเหมือนกะทิคั้นเอง กะทิอัมพวาขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
ฟาร์มเฮาส์เค้กโรล เค้กโรลนุ่มฟูชูใจอืมอร่อย ความสุขของเบลล่าพิเศษสิบสองบาทถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย ใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยคิวมินซีสมูทตี้โปรไบโอติก เราคือนมเปรี้ยวที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ดีไลท์ ร่วมสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตอย่างแท้จริง โอ อาร์ ชีสบอลชีสอบเข้มเต็มรสทุกคำ
สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีเรื่องเล่าสา